ถึงราคาจะสูงแต่ใช้แล้วคุ้ม วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Dyson V12 Detect Slim แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ Dyson Purifier Cool Formaldehyde ว่าใช้แล้วชีวิตออยดีขึ้นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่บ้านออยอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็รู้เนาะว่าออยซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ออยก็research เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างเพื่อที่จะมาทำความสะอาดบ้านออย เพื่อที่จะใช้ในบ้านออย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆออยก็ได้ฟังจากหลาย ๆ คนเขาก็บอกว่า Dyson เนี่ยใช้ดี แต่ออยดูราคามันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกัน ซึ่งออยก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเยอะใช่ไหมของที่ออยใช้เนี่ยก็ต้องคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็มีคุณภาพ พอออยซื้อมาใช้จริง ๆ แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าก็คุ้มจริง ๆ นะ สมคำร่ำลือแล้วก็ใช้ง่ายปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เอามารีวิวดีกว่าว่ามันดียังไง แล้วทำไมออยถึงเลือกใช้ค่ะ ซึ่ง 2 ตัวที่ออยจะมารีวิววันนี้ก็จะมีเครื่องดูดฝุ่น Dyson ตัวนี้เป็น V12 Detect Slim แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ Dyson Purifier Cool Formaldehyde ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเครื่องดูดฝุ่นกันดีกว่าเนาะ ซึ่งพอพูดถึง Dyson ก็แน่นอนว่าราคาแรงนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 28,500 บาท หน้าตาก็จะคล้ายๆหุ่นอีวาเกเลียนนิดนึง ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัว cordless นะ cordless ก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สาย ที่ว่าเราดูดฝุ่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องหอบเต้าที่ปกติต้องแบบหอบไปตามบ้านให้เหนื่อย ถ้าเกิดที่ไหนสูงหน่อยเนี่ยก็สามารถไปถึงได้เหมือนกัน แถมตัวนี้เนี่ยยังเป็นรุ่น cordless ที่ทรงพลังที่สุดของ Dyson ด้วย ตัวใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งมันดีกว่ารุ่นเก่ายังไง มันมีเลเซอร์ค่ะทุกคน ปกติแล้วเวลาเราดูดฝุ่นเนี่ยเราอาจจะดูดไม่หมดจด อาจจะมีฝุ่นเหลืออยู่ แต่ตัวเลเซอร์สีเขียวเนี่ยมันจะช่วย detect ว่าเราดูดหมดจดหรือยัง น้ำหนักก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ อยู่ที่ 2.2 กิโลออยก็สามารถถือได้สบายๆ งั้นเดี๋ยวออยมาทดสอบใช้งานจริงให้ดูเนาะ มันก็จะมี 3 โหมดด้วยกันเวลาเราเปิดมา มีโหมด auto มีโหมด eco สำหรับคนบ้านกว้างๆ อยากแบบว่าประหยัดแบตใช้งานได้นานๆ แล้วก็มีโหมด boost สำหรับคนที่แบบอยากดูดแรงๆเนาะ ซึ่งออยใช้เป็น auto แล้วกันง่ายดี นี่เห็นปะมันก็จะมีไฟ ซึ่งไฟเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรามองเห็นว่ามีฝุ่นอยู่ตรงไหนบ้างได้ดีขึ้นเนี่ยเห็นปะออยมองเห็นขนแมวอะไรเต็มเลย แล้วทีเนี้ยเวลาเราดูดเขาก็จะมีขึ้นให้ด้วยว่าเราดูดมากี่นาทีแล้วแล้วก็ดูดอะไรไปบ้าง อย่างอันเนี้ยเขาจะเห็นเลยว่าฝุ่น 10 ไมครอนเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก 10 ไมครอนก็คือฝุ่นพวกเล็กๆ ละเอียดละเอียดเลย ถ้าเกิดไม่มีตรงเนี้ยเราก็อาจจะไม่รู้คิดว่าแบบ เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีฝุ่นอะไรเลยนี่ แต่จริงๆแล้วก็มีนะ ซึ่งจริงๆเวลาเราซื้อเนี่ยเขาก็จะมีให้มาหลายหัวเนาะ หัวที่ออยใช้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเลเซอร์ Slim Fluffy ก็จะเป็นหัวมาตรฐานเอาไว้ดูดอะไรก็ได้ แล้วก็จะมีเลเซอร์ แล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะมีอีก 2 หัว ก็คือตัวนี้จะเป็นหัว Direct Drive เอาไว้ดูดพรมนะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่มีเลเซอร์ค่ะ อีกหัวหนึ่งที่ออยชอบก็จะเป็นหัว Hair Screw เพราะว่าออยผมยาวนะทุกคน แล้วก็มีแมวด้วย อันเนี้ยไว้ดูดเส้นผมแล้วก็ดูดขนแมว ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือเวลาเราดูดมันจะไม่พันกัน แล้วก็ไม่อุดตันไม่ต้องมานั่งแกะเองเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ให้กินไม่ได้ให้กินลูก นี่นะคะเราก็มาอยู่ในห้องแมวแล้ว เดี๋ยวเราลองดูดดีกว่า ขนเต็มเลยเชตเตอร์นี่ตัวการเดี๋ยวนี้ โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนั้นอะมาเลยแรงจริง นี่แล้วก็ค่าต่างๆเนี่ยก็ขึ้นมาบนจอเลยว่าดูดไปเยอะประมาณนี้ค่ะนี่ขนมาเต็มเลยแล้วก็ไม่พันกันด้วยนะสังเกตที่หัว ดูดิไม่มีอะไรติดเลย ซึ่งเวลาที่เราเทขยะเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะไม่ต้องแบบถอดตัวกรองอะไรให้ยุ่งยากเลยเป็น one step แบบนี้ทำให้ดู ดันสีแดงเนี้ยปึ้งเสร็จแล้วแค่นี้เลย แล้วก็ปิด ง่ายมากซึ่งสำหรับหัวนี้เนี่ยมันเป็นหัวหลักเนาะเวลาเราใช้ไปนานๆก็อาจจะสกปรกได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถถอดออกมา ทำความสะอาดได้ค่ะ นี่เราไปล้างพักล้างปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปคืนได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็สำหรับแบตเตอรี่เนาะบางคนอาจจะกังวลว่าสามารถใช้ได้นานหรือเปล่าบ้านกว้างบางทีดูดๆไปแล้วก็แบตหมดเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสามารถเปลี่ยนแบตได้นะปุ๊บ ถอดออกมาเราสามารถมีแบตสำรองก็ได้ถ้าเกิดใครบ้านใหญ่ๆเนาะเพราะว่าแบตก้อนนึงเนี่ยถ้าเกิดใช้เป็นโหมด eco จะอยู่ได้ประมาณ40 นาทีแล้วก็ถ้าเกิดแบตเสื่อมเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องเราจะต้องเสียทิ้งเนาะเราก็สามารถซื้อแบตมาเปลี่ยนได้เลย นี่ง่ายแบบนี้ส่วนที่ตั้งเนี่ยเขาก็จะมีที่ตั้ง2แบบอย่างของบ้านออยเนี่ยจะใช้เป็นที่ตั้งขาตั้งแบบนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีอีกแบบนึงก็คือจะเป็นแบบติดผนังอันนี้เราก็ต้องใส่สกรูใส่อะไรเกาะกับผนังสายชาร์จต่างๆก็เสียบได้เหมือนกันค่ะที่ชาร์จทั้ง2แบบเนี่ยเวลาเราเสียบปุ๊บมันก็จะสามารถวางไปด้วยชาร์จไปด้วยได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมากังวลว่าเราชาร์จหรือยังเพราะว่าเราจะ ready ตลอดเวลาเลยค่ะซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยส่วนตัวออยชอบนะเพราะว่ามันใช้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็พอยิ่งมีเลเซอร์เนี่ยออยก็เห็นชัดเลยว่ามีฝุ่นอยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนที่เราต้องดูดเพิ่มบ้างแล้วก็เขาจะปรับระดับการดูดให้ด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราซื้อจริงๆแล้วมันก็จะมีหลายหัวเนาะไม่ใช่แค่หัวที่ออยบอกไปอย่างหัวตรงๆนี่ก็มีเหมือนกันหรือว่าหัวที่ช่วยในการซอกซอนก็มีเหมือนกันนี่ เวลาถอดทำความสะอาดก็ง่ายแต่ว่าถ้าส่วนตัวออยที่รู้สึกว่าเป็นข้อสังเกตสำหรับออยเนาะก็เรื่องแบตที่ถ้าเกิดเราทำความสะอาดบ้านแบบทั้งวันแบบ Big Cleaning Day เนี่ยก็อาจจะไม่พอต้องมีแบตสำรองค่ะก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องดูดฝุ่นเดี๋ยวเราไปต่อที่เครื่องฟอกอากาศกันดีกว่าค่ะซึ่งเครื่องฟอกอากาศที่ออยใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ Dyson Purifier Cool Formaldehyde ซึ่งราคาพอเป็น Dyson ก็เหมือนเดิมค่ะแรง 32,900 บาทแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนในตอนนี้เนาะก็ต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศกันตามบ้านอยู่แล้วเพราะว่าในเมืองไทยก็ฝุ่น PM 2.5 อะไรเยอะแยะออยก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่ออยเลือกเนี่ยจะพยายามเลือกเครื่องฟอกอากาศที่มันสามารถเป็นพัดลมไปในตัวจะได้ไม่ต้องเกะกะบ้านนะก็เลยชอบดีไซน์ของตัว Dyson เป็นพิเศษซึ่งจริงๆจากประสบการณ์ออยที่ซื้อเครื่องฟอกอากาศยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเครื่องฟอกอากาศที่คุณภาพดีๆก็จะราคาสูงอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นตรงที่เขาสามารถกรองได้ถึง 0.1 ไมครอนยี่ห้อทั่วไปเนี่ยปกติจะกรองได้อยู่ที่ 0.3 ไมครอนค่ะแล้วก็ตามชื่อเขานะฟอร์มาลดีไฮด์อันนี้เหนือกว่ารุ่นก่อนตรงที่สามารถกรองฟอร์มาลดีไฮด์ได้ฟอร์มาลดีไฮด์คืออะไรเล่าให้ฟังฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยก็คือสารเคมีที่สามารถพบได้ทั่วไปตามอาคารเลยนะเนื่องจากว่ามันเป็นวัตถุดิบในการผลิตเฟอร์นิเจอร์วอลเปเปอร์ไม้อัดกาวอุปกรณ์เคลือบแลกเกอร์ผ้าม่านต่างๆอีกมากมายเลยแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านเราเนี่ยมันมักจะทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า off gassing หรือว่าการปล่อยฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาเรื่อยๆอันเนี้ยเราจะไม่รู้ตัวเลยนะแต่ว่าเราจะได้รับสารอันตรายจากฟอร์มาลดีไฮด์ผ่านการหายใจ สัมผัสแล้วก็กินอยู่เรื่อยๆทีละนิดทีละนิด เมื่อเราสูดดมไปมากๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการแสบตาระคายเคืองทางเดินหายใจไอแน่นหน้าอกก็ได้ หากอยู่กับมันไปนานๆในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะเป็นภูมิแพ้หอบหืดหรือว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งก็ได้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในบ้านที่มีการระบายอากาศเพียงพอเนี่ยก็แปลว่าเราอยู่กับสารฟอร์มาลดีไฮด์ทุกวันเลยนะ แต่ว่าตัว Dyson Purifier Cool Formaldehyde เนี่ยเขามีฟิลเตอร์ที่จะทำให้สารฟอร์มาลดีไฮด์แตกตัวกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำ เดี๋ยวออยเปิดไส้กรองให้ดูดีกว่า ตัวทางขวาเนี่ยก็จะเป็นไส้กรองปกติเนาะ แต่ว่าตัวทางซ้ายที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นไส้กรองฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะที่ออยบอก โดยตัวสีฟ้าที่เป็นไส้กรองฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ สามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานใช้ไปจนแก่เฒ่าได้เลย แต่ตัวกรองปกติเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตามปกติทั่วไปเลยค่ะ ส่วนสำหรับไส้กรองเนี่ยใครกังวลว่าไม่รู้ต้องเปลี่ยนไส้กรองเมื่อไหร่ บางทีลืมเปลี่ยนเนาะ อันนี้เราไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรามีแอปที่สามารถแจ้งเตือนได้ก็คือแอปนี้ค่ะ Dyson Link เขาจะบอกหมดเลยว่าเราต้องเปลี่ยนไส้กรองเมื่อไหร่ แล้วก็จะมีกราฟต่างๆ บอกด้วยนะว่า ค่าความชื้นเท่าไหร่ Air Quality เราเป็นยังไง สามารถมอนิเตอร์ได้ตลอดเวลาเลยอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ผ่านแอปก็คือใช้งานได้เหมือนรีโมทเลยค่ะ กดไปที่รีโมท อันนี้ก็เหมือนกันหมดเลย ส่วนมอนิเตอร์ต่างๆ ก็แค่เลื่อนขึ้นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ออยเพิ่งเปิดใช้เนาะ ถ้าเกิดเราเปิดตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะเป็นกราฟให้เลยว่าอากาศที่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง ซึ่งสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษกว่ารุ่นก่อน ก็คือมันสามารถเลือกได้นะ สมมุติว่าใครไม่ต้องการให้มันเป็นพัดลมก็สามารถกดปุ่มนี้ปึ้ง มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของอากาศให้กลายเป็นเครื่องฟอกอากาศเฉยๆ ไม่ได้มีลมออกมา แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันกลับมาเป็นพัดลม ก็กดปุ่มเดิม เลือกได้ค่ะ ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศหรือว่าพัดลม ถ้ารุ่นก่อนๆเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นพัดลมด้วยเนาะ แล้วก็อย่างที่รุ่นนี้มีก็คือสามารถปรับองศาได้มากกว่าเดิม อย่างตอนนี้ออยปรับเป็น 180 องศา สูงสุดได้ถึง 350 องศาเลยนะ แรงลมก็สามารถปรับได้ตามปกติเลยค่ะ ตั้งเวลาได้ แล้วก็ตั้งเป็น auto mode ได้นะสำหรับใครที่แบบขี้เกียจปรับ Night Mode ก็ได้เขาบอกว่าเงียบขึ้นถึง 20%เลย แถมรุ่นนี้ยังสามารถสั่งการด้วยเสียงผ่าน Google Home ได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวออยเนี่ย ออยชอบนะสำหรับรุ่นนี้ที่เขาสามารถกรองฟอร์มาลดีไฮด์ได้มากขึ้น เพราะว่าออยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราเนี่ยมีความเป็นอันตรายต่อเรา งั้นสรุปให้ว่าหลักๆที่ออยชอบเลยก็คือมันสามารถกรองได้มากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ส่วนรีโมทเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวหายนะคะ เพราะว่ามันสามารถเป็นแม่เหล็กเก็บได้อย่างนี้เลยปึ๊บ จบเลยค่ะ สรุปเนาะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยก็เป็นตัวช่วยในบ้านออยได้เยอะมากเลย อันนึงก็ไว้ดูดฝุ่นที่พื้น อันนึงก็กรองฝุ่นในอากาศ ซึ่งส่วนตัวออยเนี่ยก็รู้สึกว่าใช้งานได้สะดวกแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ยิ่งออยเนี่ยเลี้ยงแมวก็จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะออยก็ไว้วางใจได้เรื่องของสุขภาพ หรือว่าใครที่มีผู้สูงอายุเนี่ยเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ ส่วนตัวออยมองว่าไม่มีคำว่าแพงสำหรับเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องฟอกอากาศ 2 ตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าใครใช้รุ่นไหนอยู่เนี่ยก็บอกออยได้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ออยด้วยนะ ลองให้ดูอยากรู้ถามมาแล้วดารีวิว วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ